สวัสดีครับก็มาพบกับเลื่อยโซ่ของเรานะครับ แบรนด์ของ Total นะครับมีบาร์เลื่อยคือ 11.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวล็อกหน้าบาร์นะครับ ไม่ให้บาร์ขยับนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตั้งโซ่นะครับ เพื่อให้โซ่ตึงไม่โซ่หย่อนนะครับ เลื่อยตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่ 20 โวลต์มีกำลังวัตต์อยู่ที่ 720 วัตต์นะครับ บาร์เลื่อยนี้เป็นเหล็กโอเรกอนนะครับ นี่ครับเวลาประกอบตัวที่แหลมๆตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ต้องวิ่งไปข้างหน้านะครับ มันต้องชี้ไปข้างหน้าเลื่อยเท่านั้นนะครับถ้าชี้มาข้างหลังแสดงว่าเลื่อยไม่เข้านะครับ มาดูการประกอบกันเลยครับ เวลาประกอบเสร็จก็ดู mark ให้ตรงจุดตรงนี้ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ตรงก็หมุนให้มันตรงนะครับ ก็ประกอบเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ อย่าให้ตึงมากหรือว่าให้หย่อนมากนะครับ ก็หมุนตัวนี้นะครับ ถ้าตึงมากมันก็ไม่ดีนะครับ ต้องประมาณนี้นะครับ ให้ดึงขึ้นมาประมาณนี้ได้นะครับ แล้วก็หมุนล็อกเลยครับ ต่อไปนี้นะครับ เราจะมาสาธิตกันนะครับ ว่าจะตัดได้จริงไม่จริงนะครับ ตัดไม้กันเลยนะครับ โอ้ครับแรงน่าดูครับ ดูความแรงของเลื่อยแบตเตอรี่นะครับ ขาไปแล้วนะครับ ลองอีกทีกันเลยนะครับ เราตัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับประสิทธิภาพของเลื่อยแบตเตอรี่ 20 โวลต์ของ Total นะครับ